YMCA แบบเอาไหนมาล้มเจ้าไม่มีใครล้มได้รู้องครักษ์ก่อน มันไม่ใช่อย่างนั้น วิธีของมันก็คือการออกมาใช้โซเชียลในการปลุกปั่น มึงโง่ไงมึงไม่เข้าใจมัน ไอ้พรรคส้มเนี่ยไอ้ธนาธรเนี่ยตอนเลือกตั้งปุ๊บมันจะจ้างคนที่เก่งที่สุด 2,000 คนเด็กรุ่นใหม่เก่งโซเชียลทำงานอยู่ออฟฟิศมันที่ถนนเพชรบุรี นะ 2,000 คนนะทำอยู่ที่นั่นเนี่ยคอยปั่นกระแสลงใน TikTok ล้างสมองวัยรุ่น ให้เกียรติชังสถาบันพระมหากษัตริย์ทำลายความมั่นคงของประเทศ เพราะว่าไอ้พรรคส้มเนี่ยมันรับเงิน จากอเมริกา ให้มาล้มประเทศไทยทำลายความมั่นคงเพราะอเมริกาต้องการมีสงครามโลกครั้งที่3กับจีนต้องการยึดไทยมันต้องการเอาพังงาของเราเป็นฐานทัพรบเพราะว่าทำเลดีที่สุดมันยิงอาวุธลงไปจีนก็ โดนแม่นทุกอย่างของจีนจีนจะแบบหายไปในพริบตา ก็เลยจ้างไอ้พรรคการเมืองพรรคนี้ให้มาทำลายความมั่นคงทำลายทหารทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ทำลาย เศรษฐกิจในประเทศให้ชิบหายเหมือนขณะนี้ที่มันทำอยู่เนี่ย รู้หรือเปล่า อันนี้เป็นห่วงประเทศมาก จีน ก็สร้างท่าเรือเรียมที่เขมร ไว้ที่จะเอาเป็นฐานทัพรบกับอเมริกาเพราะไปใช้ประเทศอื่นรบอ่ะประเทศมันจะไม่เสียหายไง ก็เป็นประเทศเราอ่ะเสียหาย เขมรเสียหายแต่จีนกับอเมริกาไม่เป็นอะไรเลย พวกนี้มันเลวมหาอำนาจอ่ะเข้าใจหรือเปล่า ตุ๊กตาบอกแม่ลีคะเขายุบสภาได้จริงหรือคะอ้าว เขาทูลเกล้ารอ10รอ10เป็นคนสั่งยุบไม่ใช่นายกยุบ อยู่ที่รอ10ก็เมื่อวานซืนเมื่อวานเนี่ยเป็นไวรัล TikTok อะ ที่ว่าไปตั้ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวันที่29สิงหาที่ประกาศ ให้อุ๊งอิ๊งพ้นจากการเป็นนายกอ่ะ นี่พระองค์ยังแก้เลยแก้เป็น30อยู่ที่พระองค์ ดุลพินิจของพระองค์อย่างเดียว เพราะว่าคนที่ยุบมันไม่ใช่ไอ้อ้วนไม่ใช่เพื่อไทยนี่พระองค์พระองค์ค่ะ รอ10พระองค์ท่านค่ะแล้วแต่ พระองค์ท่านเลยค่ะ โรมรังสิมัน กับอีไอรัชนก มันน่ะไปจับมือกับอนุทิน ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินอุ๊งอิ๊งจับมือกันมาเป็นเดือนแล้ว ทอมเครือโสพลออกมาแฉ วันนี้ออกรายการของเนชั่นน่ะ ป้าแคทบอกว่าแม่ว่ายุบเลย เพราะว่าถ้าปล่อยให้อนุทินเป็นบ้านเมืองชิบหายกว่านี้ ฉันบอกเลยให้อนุทินเป็นไม่ได้มันน่ากลัวมากคนคนนี้ บ้านเมืองจะชิบหายไปมากกว่านี้ ดูเดี๋ยวมันถ้าเป็นมันเอาขายเอาไอ้ประวิตร มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมพังไหมละมึงเดี๋ยวประวิตรยกประเทศไทยให้เขมรหมด ตอนที่ประยุทธ์เป็น10 ปีอ่ะมัน3 ปอนั่นน่ะ ที่เรายึดได้11ที่อ่ะคือไอ้3 ปอเนี่ยยกให้เขมรหมดนะ ยกให้ฮุนเซนหมดนะรู้หรือเปล่า เผลอๆแล้วให้มันมาเป็นเดี๋ยวมันยกอ่าวไทยที่มีก๊าซกับน้ำมันน่ะ ที่อยู่ตรงเกาะกูดที่แม่เคยพาไปดูนั่นน่ะยกให้เขมรอีกเพราะว่าขี้เกียจลบไง ยกแบบมาไปกราบตีในฮุนเซนแล้วยกให้มันเพื่อที่จะได้ไม่ต้องลบไง เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ บอกว่ากำแพงกั้นชายแดนปีหน้ายังไม่มีงบประมาณ ตอนนี้ออกแบบทำตามขั้นตอนประกวดราคาอะไรนู้นเนี่ยปีหน้าถึงจะได้ทำฮุนเซนมันทำไปแล้ว ตรงบ้านหนองจานมันทำเลยมันก่อปูนเลย กำแพงปูนเลยติดกับสแลนเราเลย ไอ้แม่ทัพภาคหนึ่งไงไม่ยอมไป กั้นรั้วลวดหนามถึงตรงหลักเขตของเราไงถอยมา500 เมตร ฮุนเซนมันสั่งเลย กั้นกำแพงติดสแลนเลยนี่ไง ดูทหารของเรา มันได้ผลประโยชน์ไง มันได้ผลประโยชน์จากเขมรจากบ่อนอะไรพวกนี้ นางสาวจริงใจเอ้าแม่ทัพภาคหนึ่งคนของประยุทธ์เลย เป็นคนของประยุทธ์เลย ก็มันได้ผลประโยชน์ไอ้ประยุทธ์กับไอ้ประวิตรกับไอ้ป๊อกเนี่ย3 ปอตอนเป็นนายก10 ปีเนี่ย มันยกประเทศชาติเราให้เขมรตั้ง11 แห่งโดยที่แบบ ไม่สนใจไม่เรียกร้องเอาคืนไม่อะไรเลยยกให้มันไปเลยเพื่อที่ว่าบอกจะได้สงบไม่ต้องรบ มันขี้ขลาดไงมันไม่ทำงานไง ก็คือยกให้มันเลยมันอยากได้อะไรยกให้มันเลยจะได้ไม่ต้องรบไง อานนท์บอกว่าพรรคส้มทำไมถึงเลือกอะไรนะแป้งหนูสุชาติ ฮะก็มันสปีชีส์เดียวกัน รู้จักคำว่าสปีชีส์เดียวกันไหม บีบีบอกว่าหดหูใจกับนักการเมืองไทย มันเป็นเวรกรรมของประเทศไทยนะ ที่แบบว่านักการเมืองไทยทำไมมันเป็นอย่างนี้มันแบบมันขี้โกงอ่ะมันเข้ามาโกง มันเข้ามาโกง และเราก็คนไทยก็หวังว่าเลือกพรรคส้มมา จะเป็นน้ำดี ก็เหมือนกันก็เยี่ยมเหมือนกัน ไม่มีวุฒิภาวะ ไม่สนใจมึงจะมาเล่นการเมืองโดยที่ไม่เป็นรัฐบาลมันจะเป็นไปได้ยังไงมึงต้องเป็นรัฐบาลมึงจะได้ผลักดันนโยบายของมึงให้มันเป็นไปตามที่มึงสัญญาไว้กับประชาชน คนไม่เลือกแล้วเขารู้แล้วว่าไอ้พรรคส้มเนี่ยมันเป็นคนไม่มีวุฒิภาวะ แค่ธนาธรมันเป็นเจ้าของ ตอนที่มันยังไม่เป็นหัวหน้าพรรคมันก็ไปเป็นม็อบ เคยโดนตำรวจควบคุมฝูงชนจับไปแล้ว เป็นนั่งอยู่ข้างถนนเป็นม็อบโพกหัวโพกอะไร ใส่ขาสั้นใส่รองเท้าผ้าใบเยวเยวเยว ไอ้ธนาธรนี่แหละ แต่พอตอนนี้มึงได้ลงเลือกตั้งพวกของมึงถึงแม้มันถูกเพิกถอนสิทธิ์แต่มันก็อยู่เบื้องหลัง พรรคของมึงอ่ะ คนของมึงอ่ะ ได้เป็นอันดับหนึ่งมึงก็ไม่ยอมให้มันเป็นรัฐบาล มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ธนาธร มันจะหวงไว้ตัวมันเป็นไงมันยังเป็นไม่ได้เหลืออีก2 ปีไง มันจะกลับมาเป็นมันเลยไม่ให้พวกนั้นเป็นเพราะมันเป็นคนออกเงินไอ้พวกนั้นไม่ได้ออกเงิน มันหมดไปพันล้านแล้วมันก็ต้องกลับมาเป็น ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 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 บาทห่อหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้วช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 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 บาทห่อหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้ว ไม่ได้ฝนตกเป็นเสียงเครื่องฟอกอากาศ ต้องเปิดแม่มี2 เครื่องห้องนอนอีกเครื่องเพราะว่าประตูน้ำฝุ่นเยอะแล้วก็สกปรกแล้วก็ไอ้พวกพม่ามันเอาแมวมาเลี้ยงแล้วแมวก็ขี้ซะเหม็นไปทั้งห้าง แล้ววันนั้นเนี่ยฉันทำคลิปด่าด่าด่าห้างนี้จนกระทั่งล่าสุดเว้ยเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนเขตมาตั้งเกือบ30 คน มาตรวจตรงนี้มันก็เลยจ้างคนทำความสะอาดมาเพิ่มอีก2 คนมาทำตรงนี้โดยเฉพาะเลย เดี๋ยวนี้สะอาดเลยหน้าบ้านกูสะอาดเลย เพราะว่ามันเช็ดอะไรเก็บเลย เพราะว่าเขตวันนั้นเข้ามาตรวจเลยแต่ฉันไม่ได้เดินออกไปนะฉันก็ไลฟ์สดตรงนี้ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไงไม่อยากให้คนเขามองว่าเราเป็นคนแบบ ไปร้องเรียนและเขตมาอะไรอ่ะแล้วก็ทำเป็นธรรมชาติไป AAEK 5X577 บอกอยากให้คุณลีน่าลงสมัครสสครับผมคนหนึ่งจะกาคุณลีน่าก็ฉันไม่มีเงิน มันต้องลงสังกัดพรรคเนาะ แล้วมันจะเลือกตั้งถ้ายุบสภาเลือกตั้งภายใน 45-60 วันฉันยังไม่ได้สังกัดพรรคมันจะลงไม่ได้ แล้วมันถ้าจะลงคือพรรคต้องมาเชิญเรา ไป เธอมาแต่ฉันจะส่งเธอลงสสเขตนี้อะไรอย่างเงี้ย พรรคต้องมาเชิญเราไง เราไม่มีตังค์ เงินเก็บไว้อะตอนนี้66เก็บไว้กินยามแก่ ถ้าเอาไปเล่นการเมืองเดี๋ยวหมดตัวแล้วก็ต้องมานั่งขอทาน แก่เราไม่มีคนจ้างทำงานด้วย66แล้วอะ นี่ก็มานั่งขายของเหมือนขอทานนะเนี่ย100 100 100 เหมือนขอทานเลยอะ เค3ตัว วันนี้เขาสนใจ แต่เรื่อง ยุบสภาเลือกนายกมึงมาถามเรื่องอะไรไอ้ควายสมองหมาปัญญาควายอย่ามานอกเรื่องกูไม่ตอบมึงไอ้สัตว์ สตางค์บอกว่าแม่ เอาสินค้าไปวางในห้างไหม วางยังไง มันเรียกค่าวางนะมึงนึกว่าเราจะไปวางมันยอมให้เราวางนะ มันเรียกค่าวางอย่างติ๊ก เซเว่นเนี่ยมันต้องจ่าย10 ล้านนะ10 ล้านมันถึงจะให้เราไปวางทั่ว ทุกสาขาของมันถึงมี30,000กว่าสาขานะ ต้องจ่ายเงิน10 ล้านแล้วเอาสินค้าไปวางยังไม่ได้ตังค์นะ6 เดือนค่อยได้ตังค์ แล้วก็ภายใน3 เดือนถ้ามึงไม่ได้ทำการตลาดแล้วมึงขายไม่ได้10 ล้านที่มึงจ่ายมันของพวกนี้เอาออกจากเชลฟ์เลยนะ กูไม่มีตังค์ ทีนี้มึงรู้ป่าวว่าทำไมคนเขาซื้อของออนไลน์หมดเขาไม่ซื้อห้างไม่ซื้อเซเว่น ก็มันขายแพงไง แล้วคนจีนแม่งมาก๊อปไงก๊อปสินค้าไทยทุกอย่างเลย แล้วก็มาขายในแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ย ขายถูกๆตัดราคาไง แต่ไม่มีคุณภาพ เนี่ยกูซื้อมาเนี่ย สายชาร์จ iPhone 16 ซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้เนี่ยกูต้องตีกลับคืนไป กูซื้อ ชุดแสกแขนกุดอ่ะ กูเลือกสีแดงมันส่งสีเขียวมาให้กูดูดิแล้วเมื่อคืนนี้กูว่าแล้วกูอ้าว กูเลือกสีแดงทำไมส่งสีเขียวมาให้กูวะ นี่ดูความเร็วของมันเนี่ย สั่งของจาก TikTok มันมีแต่ของไม่ดีไม่มีคุณภาพของหลอกลวง เธอเชื่อใช่ไหมอ่ะเลือกตั้งใหม่เพื่อไทยก็มา เพราะเขามีเงิน ทักษิณมีเงินตั้ง500,000 ล้าน อยากจะเป็นรัฐบาลต้องใช้เงิน100,000 ล้านไอ้ธนาธรมีแค่5,000 ล้านธนาธรขี้เหนียวมึงดูเด็ตอนที่ทหารรบกันอะไรอย่างนี้นะ ชาวบ้านอะไรสลึงหนึ่งมันก็ไม่มีบริจาคนะเอาของไปชาวบ้านก็ไม่มีนะมันเหี้ยที่สุดเลยตระกูลนี้ จะบอกให้รู้ไว้นะ มันเกลียดทหารไง ไม่มีลงไปช่วยประชาชนอะไรเลย น้ำท่วมตระกูลมันก็ไม่เคยไปช่วยเหลือประชาชนเลย ไอ้ธนาธร มันไม่มีทางหรอกที่จะชนะ คราวก่อนนี้ชนะเพราะว่ามันใช้ I.O. ที่กูบอกพนักงาน 2,000 คนเนี่ยแล้วใช้ TikTok เป็นที่หาเสียงไง น่ะแล้วมันได้มา151 คน เพราะ I.O. ใน TikTok มันใช้ I.O. เลย จ้างคน 2,000 คนที่เก่งที่สุด นักศึกษาที่จบเกี่ยวกับคอมจ้างแพงๆเลย วันละหมื่นเลยจ้างเลย คนหนึ่ง วันละหมื่นต่อคนน่ะ 2,000 คนน่ะเพื่อจะมาปั่นกระแสในโซเชียลให้คนไปเลือกมันเนี่ย ตอนนี้คนเขารู้แล้วมึงปั่นยังไงคนก็เขาไม่เชื่อมึงแล้วเพราะเขาเห็นผลงานมึงแล้วที่ผ่านมาเขาเห็นหมดแล้วไง เห็นหมดแล้วว่าไอ้พรรคเหี้ยนี่บ้านเมืองมีปัญหาอยู่ขนาดนี้แทนที่มันจะเข้ามาบริหารบ้านเมืองมันไม่เอาเว้ย มันไม่เอาเพราะอะไรเพราะมันทำงานไม่ได้มันโง่พรรคมันน่ะมีสสมันคนหนึ่งอ่ะกูส่งมันเรียนจบปริญญาโทธรรมศาสตร์กูส่งมันไปเรียนขับรถไม่เป็นกูส่งมันไปเรียน รถคัมรี่กูซื้อมาใหม่เลย1,350,000ป้ายแดงเลย ให้มันไปขับทั้งที่ขับรถมันเป็นจนไปชนแต่กูก็ไม่กลัวรถกูมีประกันชั้นหนึ่ง ไอสัตว์เนี่ยแล้วก็ลงทุนเปิดร้านให้มันกูเจ๊งไป5 ล้าน พอมันได้เป็นสสมันไปด่ากูให้นักข่าวฟังบอกว่ากูหิวแสง แล้วมันได้เป็นสสด้วยเพราะว่าไปทำเป็นอดข้าวอยู่ที่อนุสาวรีย์ไปแดกข้าวตอนเข้าห้องน้ำหรือเปล่าจะไปรู้ และอีเจี๊ยบอีป้าเจี๊ยบที่ลำแก้ผ้าเนี่ยนะส่งมันลงสมัครแล้วได้ด้วย กูเกลียดมากพรรคนี้กูรู้เลยว่าสสในพรรคมันสันดานเป็นยังไงมีความสามารถหรือไม่มีความสามารถเนรคุณยังไงกูเจอกับตัวกูเองเลยไงกูถึงรู้ไง ป้าแคทคอมเมนต์ถูกป่ะถ้ามันดีจริงมันต้องเป็นแล้วตอนนี้เพื่อประเทศไปต่อได้ก็มันเหี้ยไงมันทำไม่ได้พี่ฉันรู้สันดานสสในพรรคมันหมด นี่ไง AOR 0404บอกเกียบเหมือนกันแม่ส้มเน่า เคยเลยกันมาทีนี้เห็นแล้วไงเห็นสันดานมันทั้งประเทศแล้วคนด่ามันทั้งประเทศเลยนะคนด่ามันทั้งประเทศเลย ขนาดคุณทอมเครือโสพลเป็นคนประสานเอาไอ้โรมรังสิมันกับอีไอ้อะไรเนี่ย สีนอกอ่ะ เนี่ยไปหาอตุนินนะมันเป็นคนพายพวกนี้ไปหาเมื่อคืนนี้ไปออกรายการช่องของไอ้คมชัดลึกของเนชั่นเนี่ยยังมานั่งด่าอีสองตัวนี้เลยนั่งด่าพรรคส้มเลย เอ้าคุณทอมเครือโสพล นั่งด่าเลยคนด่าทั้งประเทศขณะไอ้ประวินที่หนีไปอยู่ประเทศอ่ะต่างประเทศอ่ะมันยังบอกว่าอีพรรคส้มถ้ามึงไปเลือกอนุทินนะกูจะนั่งด่ามันทุกวันเลย คนด่ามันทั้งประเทศไม่มีใครตอนนี้มันสูญพันธุ์มึงเชื่อกูดิมันสูญพันธุ์